สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะวันนี้อยู่กับครูจินนะคะวันนี้ครูจินมีของมาให้เด็กๆดูนะคะอันนี้คือจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ประจำตัวนักเรียนเวลาอยู่โรงเรียนนะคะ เด็กๆมาดูกันนะว่าอย่างแรกคืออะไรนะคะอย่างแรกคือกระดาษทิชชู่นะคะเด็กหนึ่งคนจะใช้กระดาษทิชชู่จำนวน6ม้วนใหญ่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นกระดาษทิชชู่แบบเปียกนะคะ คนละ1อันเหมือนกันแล้วอีกอันต่อมาอันนี้ก็คือถุง หิ้วถุงแบบหิ้วนะคะสงสัยใช่ไหมคะว่ามาทำอะไรถุงพลาสติกอันนี้นะคะเราจะเอามาใส่เสื้อผ้าเวลาเด็กๆอึหรือฉี่นะคะเปียกคุณครูก็จะซักให้นะคะแล้วก็จะใส่ถุงกลับไปบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ตากที่บ้านนะคะถุงนี้นะคะขนาด 9x18 แบบหนานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นน้ำยาซักผ้าเด็กนะคะเอาไว้ซักผ้าของเด็กนะคะจะใช้เป็นแบบน้ำแบบนี้นะคะเราจะไม่ใช้ผงซักฟอกนะคะขอเป็นแบบนี้นะคะคนละ1ถุงค่ะ แล้วก็แป้งเด็กนะคะขนาด500กรัมนะคะคนละ1กระปุกเหมือนกันนะคะแป้งเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะของเด็กๆนะคะคนละ1ขวดนะคะขนาด500มิลเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะอันนี้นะคะช่วงโควิดนะคะคือเราจะให้เด็กๆเอาไว้ใช้นะคะทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเตรียมมาให้น้องคนละ1ขวดนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องมีแมสด้วยนะคะแมสของเด็กนะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะหาแบบมีสายคล้องคอนะคะเพราะว่าเวลาออกไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนหรือว่าทำกิจกรรมในห้องเนี้ยนะคะเวลาไม่มีแมสไม่มีสายคล้องคอน้องจะหลุดหายได้นะคะรบกวนให้มีสายคล้องคอนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะสำรองมาในกระเป๋านะคะคนละ 2-3 อันนะคะไว้ในกระเป๋าน้องเพื่อใส่สลับสับเปลี่ยนกับอันนี้นะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นยาสีฟันนะคะยาสีฟันของน้อง1คนนะคะจะใช้2หลอดนะคะส่วนแปรงสีฟันจะใช้ทั้งหมด4ด้ามนะคะแล้วแปรงสีฟันนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะผู้ปกครองให้ เตรียมมาตามสีห้องนะคะก็จะเป็นสีฟ้าสีเหลืองและสีเขียวนะคะคนละสีด้ามนะคะแปรงสีฟัน4ด้ามกับยาสีฟัน2หลอดนี้จะใช้ตลอดปีการศึกษาเลยนะคะ แล้วต่อมานะคะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะก็จะให้เตรียมหวี1อันแล้วก็เป็นยางรัดผมนะคะเอาไว้เอาหวีแล้วก็มัดผมให้น้องตอนก่อนกลับบ้านนะคะหวียางสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ แล้วต่อมานะคะอันนี้จะเป็นรองเท้าแตะนะคะ จะมี3สี3ห้องเหมือนกันนะคะให้ผู้ปกครองนะคะซื้อตามสีห้องเลยสีฟ้าสีเหลืองและสีเขียวนะคะจะมี2แบบนะคะรองเท้าก็ คือจะเป็นแบบหัวเปิด คือเท้าเนี่ยสวมไปได้นะคะ กับอีกแบบนึงเป็นหัวปิดแบบนี้นะคะ ซื้อแบบไหนก็ได้ แต่เราไม่ให้ผู้ปกครองนะคะนำเป็นแบบหูหนีบมาให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะใช้ใส่ไปทำกิจกรรมด้านนอก ไปทานอาหารหรือเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้าเกิดน้องใช้แบบรองเท้าแบบหนีบนะคะ หูหนีบอะน้องจะใส่เข้าไปไม่ได้เพราะมันจะติดถุงเท้านะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองซื้อแบบสวมมา จะเป็นแบบหัวเปิดหรือว่าหัวปิดก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นชุดลำลอง ชุดลำลองนะคะ ทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ใส่มาในกระเป๋าของน้องอาจจะเป็น2ชุดหรือ3ชุดก็ได้ เพราะว่าน้องในวัย2ขวบยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อาจจะฉี่จะอึนะเลอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้เตรียมมา 2-3 ชุดเยอะๆก็ได้เลยนะคะ ใส่ไปในกระเป๋า เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนให้น้องเวลาน้องทำเลอะนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ประจำตัวเด็กทุกอย่างนะคะ ให้ผู้ปกครองเลือกตามสีห้องมานะคะอย่างแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยยาแปรงสีฟันเนี่ยได้นะคะรองเท้าแตะนี้จำเป็นนะคะ ส่วนอย่างอื่นถ้าไม่ได้ตามสีห้องก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ให้เขียนชื่อของน้องชื่อเล่นของน้องนะคะ ติดลงมา ในอุปกรณ์ทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะคะเนี่ยเขียนชื่อน้องลงไปได้เลยนะคะ ของใครของน้องอะไรเพราะว่าคุณครูจะได้เช็คดูว่าของน้องคนไหนยังขาดอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจินได้แนะนำสิ่งของเครื่องใช้ของจำเป็นของเด็กๆครบแล้วนะคะให้ผู้ปกครองเตรียมไว้ให้น้องนะคะ ก่อนเปิดเทอมพอเปิดเทอมมาก็จะนำสิ่งของพวกนี้มาให้คุณครูได้เลยนะคะ พร้อมเขียนชื่อด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วฟังคำคล้องจองของครูพร้อมกันนะคะ ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย